ช่วงที่ข้าวนะครับกำลังออกรวงแบบนี้นะครับ เราก็จะเริ่มทยอยเปิดน้ำออกนะครับ ผลพลอยได้ตามมานะครับก็คือพวกปลานะครับ ที่เราเอาพวกนะครับ ลอบพวกไส้นะครับมาดักไว้นะครับ นะครับเราก็จะได้ปลานะครับ จะเป็นช่วงข้าวใหม่ปลามันนะครับ ข้าว อีกไม่กี่สัปดาห์ก็จะได้เกี่ยวแล้วครับ นะครับ เดี๋ยวมา ยามรอบกันนะครับ เต็มนะครับแน่นเลยนะครับเมื่อตอนเย็นไม่ได้มา ดูนะครับ อู้ ได้กบตัวใหญ่ด้วยนะครับวันนี้อู้เรียบเลย นะครับ ใหญ่มากนะครับกบ ช่วงฤดูนะครับ ปล่อยน้ำเราก็จะได้ปลานะครับ มากมายเลยนะครับ